ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐกันก่อนนะครับผมก็ถือว่า ออกมาค่อนข้างยิ้มได้เพื่อนๆนะ year on year นะครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะก็น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์นะครับซึ่งคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะฮะครั้งนี้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าต่ำลงมานิดหนึ่งนะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเงินเฟ้อสหรัฐก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆในขณะนี้นะฮะเราผ่านจุดพีคซึ่งจุดพีคเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเดือนนี้ในปีที่แล้วนะเพื่อนๆนะแป๊บเดียวนะครับผ่านมาเป็นปีแล้วนะเพื่อนๆนะเวลาผ่านไปเร็วมากๆนะครับนะเรื่องของคริปโตก็เหมือนกันนะฮะหลายๆเรื่องก็ผ่านไปเร็ว เอฟ ที เอ็กซ์ Luna วิกฤตนู่นนั่นนี่แป๊บเดียวนะฮะนะเวลาผ่านไปเร็วใครอยากจะทำอะไรก็รีบทำนะฮะทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง ARK Invest กันบ้างนะครับล่าสุดทำการเทขายหุ้น COINBASE สิบสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็สามร้อยกว่าล้านบาทราวๆนั้นนะเนาะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แปลกๆแล้วก็ตะขิดตะขวงใจใครมองยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งในขณะนี้มีการเทขายไม่ได้มีแต่แค่ ARK Invest นะฮะถ้าเราดูข้อมูลนะฮะจะสังเกตว่า ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางผู้บริหารทางฝั่ง Coinbase นะฮะคุณ Brian Armstrong ฝ่ายกฎหมายฝ่ายบัญชีต่างๆก็ทำการเทขายหุ้นตัวเองด้วยนะเพื่อนๆนะคุณ Brian Armstrong เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการเทขายหุ้น Coinbase หนึ่งจุดแปด ล้าน สามจุดห้า ล้านนะฮะมาในขณะนี้เอาอีกแล้วนะฮะเทขายรวมๆกันเนาะคณะผู้บริหารเนี่ยราวๆหกล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณสักสองร้อย สองร้อยล้านบาทเนาะตีไปกลมๆนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เทขายหุ้น Coinbase กันรัวๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะนี้เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาหน่อยแล้วกันนะฮะซึ่งชาวเน็ตนะครับก็ได้ให้ความคิดเห็นนะฮะว่าเฮ้ยเทขายให้ BlackRock หรือเปล่านะครับนะหรือว่าเขาทำแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าทำการเทขายหุ้นที่มันแบบขึ้นมาแรงนะเพราะว่าต้องยอมรับว่า Coinbase เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงเขาก็ทำการ take profit หรือว่าทำการ rebalance พอร์ตอยู่แล้วนะครับนะชาวเน็ตก็ยังมองในแง่ที่บวกอยู่นะแต่สำหรับผมผมก็พยายามมองในแง่ที่บวกอยู่นะแต่ก็ นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปว่าตลาดมันจะเฉลยออกมายังไงเกี่ยวกับ Coinbase นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในขณะนี้ Coinbase เนี่ยหุ้นเนี่ยขึ้นมาราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับก็อาจจะจริงแล้วมั้งนะฮะเขาอาจจะ take profit ทำกำไรในขณะนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ Stablecoin เจ้าดังที่สุดอย่าง USDT ในขณะนี้นะครับเพราะว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการมิ้นสำหรับเหรียญ Stablecoin เข้ามาในระบบเนี่ยราวๆ หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ Market Cap นะครับ Stablecoin อย่าง USDT เนี่ยพุ่ง to the moon ขึ้นมาสวนกระแสเจ้าอื่นนะถ้าเราดูนะเจ้าอื่นเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมลดลงลดลงลดลงนะฮะแต่ถ้าเราดูทาง Tether นะเพื่อนๆนะพุ่งขึ้นมาเป็น all time high แล้วในขณะนี้ผมก็เลยทำข้อมูลรีบมาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้รู้กันก่อนนะครับเพราะว่ามัน all time high high เดิมเนี่ยอยู่ที่ ช่วงปีที่แล้วเนาะในตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะแล้วก็พอเกิดวิกฤต bear market นู่นนี่นะฮะก็ร่วงลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะจาก แปดสิบสาม พันล้านเนี่ยกลับลงมาอยู่ที่ หกสิบห้า พันล้านนะครับซึ่งในขณะนี้กลับขึ้นไปที่ แปดสิบสามจุดสี่ ทำ high ใหม่ในตอนนี้แล้วนะเพื่อนๆนะถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับซึ่งในขณะนี้ที่ทำ high ใหม่เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็น จุดเริ่มต้นของขาขึ้นของ Stablecoin USDT หรือไม่นะครับในเรื่องของ Market Cap นะซึ่งนะครับถ้าเราดูนะปกติแล้วเวลาที่ Market Cap ของ USDT มันปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยหมายความว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามายังโลกคริปโตได้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้องยอมรับว่าเม็ดเงินเนี่ยส่วนใหญ่มันหลั่งไหลเข้ามาในช่องทางของ Tether หรือว่า USDT นั่นเองหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าคริปโตมันพัมเพราะว่าเหรียญ Stablecoin อย่าง USDT หรือว่าใช้ USDT ในการซื้อนั่นแหละพูดภาษาชาวบ้านนะฮะซึ่งถ้าเม็ดเงินมันโตใน USDT เนี่ยก็มีโอกาสหรือไม่ที่ทำให้ Bitcoin หรือว่าคริปโตต่างๆเกิดความคึกคักหลังจากนี้อันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีนึงนะครับแต่ในขณะนี้ มันเป็น all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะเลยรีบแจ้งกันก่อนนะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะในช่วง bull market ตอนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin ขึ้นมาจาก หนึ่งหมื่น ขึ้นมากลายเป็น หกหมื่น เนี่ย ในขณะนั้น Tether หรือว่า USDT เนี่ยก็มี Market Cap ที่สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นปะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆมาโดยเสมอมานะครับในช่วง bull run นะซึ่งก็ต้องรอดูว่าไอ้จุดนี้ที่มันเป็น all time high แล้วเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นการบอกอะไรเปรยๆหรือไม่นะครับนะวันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปว่ากันรอรุ้นกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Vanguard นะครับอีกหนึ่งเจ้าใหญ่ผมคิดว่าเป็นน้องๆ BlackRock กันนะพูดกันตามตรงนะครับเพราะว่ามี asset ที่ดูแลอยู่เนี่ยราวๆเจ็ดล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆถือว่าเยอะใช้ได้นะฮะล่าสุดทำการซื้อนะครับหุ้น Riot Blockchain เพิ่มไปอีกนะครับเพื่อนๆจนทำให้ตอนนี้ถือ Riot เนี่ยปาเข้าไปถึง สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าพูดง่ายๆพูดง่ายๆเลยว่าสถาบันรายใหญ่เจ้าเนี้ยที่เป็นแบบน้องๆ BlackRock เนี่ยถือ Riot ที่เป็นบริษัททำเกี่ยวกับเรื่องของการขุดเหมือง Bitcoin เพื่อนๆนะ Riot เผื่อถ้าใครยังไม่รู้คือเขาทำเรื่องของการขุด Bitcoin นั่นเองนะครับนะซื้อเข้าไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ซึ่งถ้าเราดูนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ Riot พุ่งขึ้นมาถึง สี่ร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนานนะเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าหุ้นเหมืองมันแรงซะเหลือเกินนะเพื่อนๆนะตอนแรกนึกว่าเฮ้ย COINBASE ที่เป็น Exchange ก็แรงแล้วนะแต่พอมาดูอ่าแต่พอมาดูหุ้นเกี่ยวกับเหมือง Bitcoin โอ้โห To the Moon สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Hut แปด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ Hive สองร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือแบบ สองสาม เท่าอ่ะสี่เท่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัว Riot นะฮะ โหดมากๆนะครับแรงกว่าพี่ใหญ่ Bitcoin เสียอีกนะเพื่อนๆนะอ่ะก็ถือว่าเอ่อไม่รู้ว่า ในไทยมีเกี่ยวกับเหมืองหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันขึ้นมาแรงแล้วจะไปยังไงกับมันนะฮะแต่หมายถึงว่าเออในขณะนี้มันขึ้นมาค่อนข้างแรงในตอนนี้นะครับหรือว่าเริ่มได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเนาะสำหรับ หุ้นในเรื่องของการขุดเหมืองต่างๆนะครับเพราะว่าล่าสุดถ้าเราจำกันได้เนี่ยทาง Standard Chartered ก็ได้ออกมารายงานเนาะหรือว่าให้มุมมองนะครับในเรื่องของ การที่คนขุดเหมืองเนี่ยราคาบิตคอยน์มันเริ่มกระเตื้องขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าคนขุดเหมือง มีโอกาสที่จะไม่ต้องเทขายแล้ว เพราะว่า เขาเริ่มที่จะมีเงินแล้ว หรือว่าเทขายบิตคอยน์ไม่ต้องเยอะก็สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมา cover ค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับผิดกันสมมติถ้าราคาบิตคอยน์มันต่ำเตี้ยเรี่ยดินเนาะก็จะต้องทำงานเทขายบิตคอยน์ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้มัน cover ค่า operation ต่างๆนะครับแต่อย่างที่บอกถ้ากลับกันถ้ามันกลับขึ้นมา คนเหมืองก็จะทำการเทขายน้อยลงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลและกันนะที่ทาง Standard Chartered ให้เอาไว้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะคิดเขาจะคิดผิด หรือว่าเขาจะคิดถูกนะครับยังไงรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอพามาดูในรูปนี้นะครับนะก็ถือว่า BlackRock ตัวใหญ่มากๆนะฮะกำลังกระโดดลงมาในสระว่ายน้ำที่มี MicroStrategy อยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ มันหมายความว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับในช่วง bear run หรือว่าช่วงแบบหลังยุค ไอ ซี โอ เนาะตอนนั้นราคาบิตคอยน์ก็นิ่งๆทรงๆนะครับ อยู่ดีๆ ก็มี MicroStrategy ที่เป็นรายใหญ่เหมือนกันเนี่ยเข้าทำการซื้อ Bitcoin กว่า สองหมื่น Bitcoin ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ครั้งแรกเลยนะ หลังจากนั้นก็เกิดในเรื่องของ bull run ขึ้นมา หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า MicroStrategy มีโอกาสที่จะเป็น trigger หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสถาบันหรือว่ารายใหญ่ต่างๆ หรือไม่อันนี้คือในตอนปี สองพันยี่สิบ นะซึ่งในขณะนี้ เป็นไปได้ไหมว่า BlackRock ก็คือเป็น trigger สำคัญในการที่จะพัมตลาดหรือไม่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำมาได้ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคือคุณ Larry Fink หรือว่า ซี อี โอ BlackRock เนี่ยได้ออกมาบอกเลยนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น international asset นะครับหรือว่าเป็นสินทรัพย์สากลเออประมาณนั้นนะครับเป็น asset class นะครับจะบอกว่า Bitcoin เป็น scam คงจะพูดแบบนั้นไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะรายใหญ่ขนาดนี้พูดก็ต้อง เอาไปขบคิดพิจารณาต่อยอดกันต่อนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทางเอาคอยกันบ้างนะครับ ล่าสุด ซี เค อี วี เอ็ม หรือว่า Polygon นะเพื่อนๆนะ layer สองของเขานะฮะ ดูเหมือนว่ากำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้นะครับ ถ้าเราดูเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปยัง ซี เค อี วี เอ็ม หรือว่า layer สองเนี่ยปาเข้าไปกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วในขณะนี้ทำ all time high แล้วทำ all time high อีกนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ Polygon จะเป็นยังไงนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเหรียญ Matic เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ ขึ้นแรงสักเท่าไหร่นะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะเพราะถ้าเราดูนะครับในเรื่องของชาร์ตนะ เอ็ม เอ ซี ดี Week เนี่ยก็ยังแดงอยู่นะเพื่อนๆนะหรือว่ามันยังต่ำกว่าศูนย์อยู่เลย หรือว่ามันยังทรงไม่ค่อยสวย หรือว่ายังไม่ค่อยเป็นขาขึ้นอย่างเต็มตัวสักเท่าไหร่นะครับกับการนะถ้าอนาคต เอ็ม เอ ซี ดี ระดับ Week มันเขียวเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้สูตรในเรื่องของการเทรดต่างๆ ที่ผมใช้ในยังไงอย่าลืมกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับก็สงวนลิขสิทธิ์สำหรับ เพื่อนๆสมาชิกที่ทำการ support ช่อง Crypto Dog เท่านั้นนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ คริปโต ด็อก ดอท เอ็กซ์ วาย แซด กันได้เลยนะครับนะก็ เพียงเดือนละ แปดสิบสาม บาท หรือว่าวันละ สาม บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับ Membership นะยังไงอย่าลืมเข้าไปด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับทีนี้ถ้าเราพูดถึง Polygon นะครับขอพูดถึงข่าวล่าสุดนิดนึงนะเพื่อนๆนะทางเซเว่นนะเพื่อนๆนะคือเซเว่นเขาเป็น global brand อยู่แล้วเนาะล่าสุดมี เอ็น เอฟ ที นะครับ Slurpee เพื่อนๆนะแจกนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าในไทยในไทยไม่น่ามีมั้งอันนี้คือเป็นที่ต่างประเทศนะก็ถือว่าทำการแจก เอ็น เอฟ ที บนบล็อกเชนอย่าง Polygon แล้วด้วยนะครับนะก่อนอันนี้ Polygon ทาง Starbucks ใช้ถูกต้องไหม Starbucks เขามี เอ็น เอฟ ที บน Polygon นะฮะณขณะนี้ เซเว่นก็มาอีกแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่ค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับ Matic หรือว่า Polygon นะครับแต่ราคาเนี่ยมันค่อนข้างสวนกระแสนะหรือว่าสวนทางกับพื้นฐานนะครับยังไงแล้วผมคิดว่าดูกราฟเป็นหลักด้วยนะครับถ้าใครไม่อยากจะวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับกราฟดูแบบดูแล้วงงอะไรแบบนี้ผมคิดว่าดูชาร์ต week ก็ได้นะแล้วก็ใช้ ซี ดี ซี Action Zone หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ได้ง่ายๆนะครับนะไม่ได้ยากอะไรฟรีด้วยนะเพื่อนๆนะลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Tradingview กันได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้ สิ่งต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยหรือว่ามือใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูเนื้อหาพิเศษต่างๆกันได้นะครับนะเพียงทำการ support ช่อง Crypto Dog เท่านั้นนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวโอ้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ